สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราอยากทำคอหมูย่างนะ เราไปฟู้ดแลนด์มาแล้วเราก็ไปเจอ คอหมู เราก็เลยหยิบมา4แพ็ค เดี๋ยวเราจะเอามาหมักคอหมูย่างกันวันนี้ แล้วเราก็ สิ่งที่ต้องใช้วันนี้ก็อันนี้ น้ำตาลปึกเราไปเลย <laughs> เราไปละลายในไมโครเวฟมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็มันจะใช้ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำแล้วก็ซอส เดี๋ยว เริ่มกันเลย สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือล้างหมู ทำความสะอาดหมูนิดนึงก่อน เราก็ไม่รู้ว่าหมูมาไงเนาะ แต่ว่าเราก็ซื้อหมูจาก ฟู้ดแลนด์เนาะ เนี่ยเขาก็จะหั่นมาให้เราแบบนี้แล้ว เห็นปะ เขาบอกคอหมูย่างเราก็เชื่อนะว่าเป็นคอหมูย่าง ก็ใส่ลงไปในกะละมังของเรา ล้างไป อันนี้รวมแล้วมันก็400 กรัม 400 กรัม 400 กรัม 4 แพ็ค อ๋อ ไม่ใช่416 416 200 แล้วก็300อ้าว โลนึงพอดี แล้วเราก็ล้างน้ำ แล้วก็ใส่กะละมังเลย เปิดเบาๆเดี๋ยวมันนี่ ล้างน้ำใส่กะละมัง เฮ้ย ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยใส่เครื่องปรุง
แล้วก็ล้างน้ำไป จะได้ดูด้วยว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า
ซีอิ๊วด้วยป่ะ
มีซอส มีซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย แล้วก็หมูเมื่อคืนในกะละมังนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะเอากะละมังนี้ผสมนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเอาหมู เอานี้มาแอบตรงนี้กัน เดี๋ยวเราจะผสม สิ่งแรกลงไปก็คือ น้ำตาล ปี๊บ เอ้ย น้ำตาลปึกของเรานะ แล้วเราเอาไปละลายในไมโครเวฟมา แป๊บเดียวแข็งเหมือนเดิม แป๊บเดียวแข็งเหมือนเดิม ดูดิ แป๊บเดียวแข็งเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือชามร้อน โอ้ยก้นชามร้อน นะ เท่ากับว่าเราใส่น้ำตาลปึกไป1ฝาเดี๋ยวดูว่า คิดว่าน่าจะไม่พอนะเดี๋ยวจะใส่เข้าไปอีกฝาหนึ่ง อันนี้สูตรก็คือนี้เดี๋ยวเครื่องปรุงต่างๆเพิ่มตามอัธยาศัย เพิ่มเสร็จแล้วเราก็เอาซอสฝาเขียว ใส่ลงไป4ช้อน เพราะว่าเราก็ปริมาณหมูเราก็ กิโลกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยๆแตก ใส่ไป เอาให้ไหนเนี่ย6 1 2 3 4
อ๋อ
แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอย3ช้อน
อืม
แล้วเราก็บดขยี้มันก่อน อุ๊ยเสื้อ
ไปกันดิ
นะ
ผิวดำด้วยนะเนี่ย
ซีอิ๊วดำ
นิดนึง
ตามด้วยซีอิ๊วดำน่าจะช้อนหนึ่ง
นิดเดียว
เนี่ยช้อนตามเนี้ย
เออพอเขาไม่ให้ดำไป
โอเค เดี๋ยวมันดำไป โอเคตามนั้น แล้วก็บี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 มัน เพราะเมื่อกี้เอาน้ำตาลปึกไปละลายแล้วกลายเป็นอย่างนี้ฉะนั้นเราหมดไปปรากฏว่าเราไม่มีน้ำตาลปี๊บตอนนี้เราก็เลยใช้น้ำตาลปึก ใช้ไป2ปึกนะคะ บีบีมันนิดหน่อย อาจจะนานนิดนึงเดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อนี้ส่วนผสมของเราเริ่มเข้ากันแล้วและเราก็จะใส่หมูของเราลงไป แล้วเราก็จะคลุกเคล้าหมูของเราให้เข้ากัน ขยำขยำให้มันติดทั่วทุกจุดของหมู วันนี้คือคอหมูย่างหมักครั้งแรกของบ้านเราเลยนะเดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้รสชาติจะเป็นยังไง เราท้ายเท่ากันนะเดี๋ยวเราจะหมักเขาไว้พรุ่งนี้มื้อเที่ยงเราจะมาทำคอหมูย่าง หมักเสร็จแล้วก็จับใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้เราจะ ย่างหมูโดยใช้เตาลมร้อนเดี๋ยวมาดูว่าหมูของเราจะเป็นยังไงนะ จ๊ะ เราเรียกหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน จัดการกับหมูของเรา โอเค หมูของเราเรียบร้อยแล้วแล้วเจอกันพรุ่งนี้อันนี้คือหมูที่เราหมักไว้เมื่อวานนะคะเดี๋ยวเราจะ ย่างกัน ภาชนะที่จะใช้ย่างวันนี้ก็เป็นเตากับตะแกรงและก็เตาอบเดี๋ยวเราจะเปิดเตานี้นะคะ เราจะใช้ ไฟ180แล้วก็ ไฟบนล่าง ตั้งเวลาวอร์มเตาก่อน หมุนไปเลย60ส่วนตะแกรงของเราวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอา น้ำมันมาทาตะแกรงหน่อยเผื่อมันจะติดเนาะ เราก็จะเอาน้ำมันนะ ฉีดลงไป แล้วก็น้ำมัน ฉีดลงบนตะแกรงก่อน มันก็จะลงไปเลอะข้างล่างไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมู คอหมูย่างเราวางบนตะแกรงให้มันเปื้อนน้ำมันหน่อยมันจะได้ติดน้อยนิดนึง แล้วเราก็จะเอาหมูย่างของเรานะคะ ลงไปวางเรียงบนตะแกรงของเรา จัดดีๆให้มันน่าจะได้วางสัก ได้หลายชิ้นหน่อย วางให้มันอยู่ในถาดเวลาน้ำมันไหลลงมามันจะได้ไหลลงไปในถาด นี่ คลี่มันออกให้ แบๆไว้ โอเค ยกเข้าเตา มาเปิดเตาก่อน นี่นะจ๊ะ แล้วก็ยกเข้าไปวางในเตา ตอนนี้คือถาดมันยังไม่ร้อนก็ใช้มือเปล่าได้เดี๋ยวอีกทีนึงต้องใช้ถุงมือแล้วก็เอาไว้นี่ชี้ๆไว้หน่อยจะได้หยิบง่ายๆไฟบนล่างนะมันก็จะร้อนทั้งบนทั้งล่างนี้คือโลโก้ตรงนี้ไฟบนล่าง แล้วเราก็จะเอาเข้าไป อันนี้ก็ กะเอาจาก ทุกๆ5 นาที10 นาทีเดี๋ยวเดินมาดูอีกทีหนึ่ง ผ่านไปเกือบ10 นาทีนะคะเดี๋ยวเราเปิดดูนิดนึง นี่เนื้อหมูของเราเริ่มมีสีสัน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ยังไม่พลิกด้านนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรออีกสัก5 นาทีเดี๋ยวเราพลิกด้าน ตอนนี้ 10:20 เดี๋ยวเราเอาออกมาดูนะจ๊ะกลับด้านนิดนึงต้องใส่ถุงมือแล้วนะมันร้อน มือพองนะจ๊ะ นี่เห็นไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาที่คีบ กลับด้านเขาหน่อย ถ้าเราไม่ได้ฉีดน้ำมันไว้นะมันก็จะ หยิบยากบังเอิญเมื่อกี้เราฉีดน้ำมันแล้ว มันก็จะคีบง่ายหน่อยนะ กลับด้านเดี๋ยวเราจะย่างอีกทีหนึ่ง เห็นไหม มันสุกทั้งบนทั้งล่างเพราะเราใช้ไฟบนไฟล่างแล้วก็เลื่อนไปทั้งตะแกรง จับมันดีๆหน่อย ไฟล่างมันอาจจะติดหลายชั้นแต่ไฟบนมันลงมาเลยเห็นปะ ปิดกลับไป เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไว้อีก สัก15 นาทีแล้วมาดูใหม่ เดี๋ยวเราหาตัวช่วยนะคะเพราะว่าเตามันช้าไปหน่อยเราจะเอาหม้อ เตาไร้น้ำมันดูแล้วก็ใส่ฟอยล์ลงไป ทำไมต้องใส่ฟอยล์เพราะว่า หมูมันจะฝังลึกเข้าไปในตะแกรงแล้วมันก็จะทำให้คีบยาก กว่า เราจะลองทั้งสองเตาดูแล้วเดี๋ยวเราเอาส้อมจิ้มจิ้มจิ้มให้มันเป็นรู ทำไมต้องจิ้มให้เป็นรูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำใช่ไหมน้ำมันจะได้ หล่นลงไปตามรูด้วย ช่วยมันอีกทางหนึ่ง โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะคีบหมูลงไปนะคะ เอาชิ้นไหนดี ก็หมูไปวาง สัก2 ชิ้น วางให้มันพอดีพอดีกับหม้อของเรานะคะ จับฟอยล์ดีๆโอเค และเอาไปเข้าเตา นี่ มันมีบอกอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ปรับ ไป180ปรับไปเลยที่15 นาที นี่ ส่วนอันนี้ก็ยังย่างต่อไป อันนี้ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะเปิดมากลับด้าน โอเคตอนนี้ ผ่านไปอีก15นาทีเดี๋ยวเราจะเปิดน้องออกมาดูว่า เป็นยังไงนะคะ นี่สีสันดูดีมากเดี๋ยวเรากลับด้านอีกทีหนึ่ง น้ำยังท่วมๆอยู่ เอาเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเอากรรไกรตัดดูว่ามันสุกไหม ให้เข้าไปอีก10นาทีนะคะ ไฟยัง180อยู่เดี๋ยวเจอกันอีก10นาที ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูที่หม้อทอดหม้อทอดผ่านไปแล้วเกือบจะหมดเวลา15นาทีเดี๋ยวเราเปิดดูนะคะ นี่หมูนะคะ เนื้อตาเป็นอย่างนี้ยังฉ่ำว้าวอยู่ โอเค เปิดปุ๊บเดี๋ยวเราจะเพิ่มไฟแต่เดี๋ยวเราให้เขาสุดไฟเขาก่อนเดี๋ยวเรากลับด้านแล้วเราจะมาเพิ่มไฟเขาอีกทีหนึ่ง ไฟดับแล้วเดี๋ยวเรามากลับด้านหมูกัน นี่ นะถ้าเราไม่ฟอยไว้มันก็จะน้ำไหลท่วม ไก่ไอหมูมันก็จะติดกลับยากนี่เรากลับด้านก่อน นี่ แล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบอีก10นาที ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราออกมาเอากรรไกรตัดดูว่าสุกไหม แต่คิดว่าน่าจะสุก ลองเทสดูก่อน ผมจะหยิบชิ้นใหญ่ออกมาก่อนเอามาลองตัดดูก่อน นี่นะคะ นี่ ใกล้จะสุกแล้ว แค่ข้างนอกไม่เกรียมเฉยๆงั้นเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไป อังไฟอีกสักนิดหนึ่ง อุ้ย ระวังความร้อนด้วยนะคะนี่ เอาไปแล้ว ให้เวลาเขาอีกสัก5นาที ถึงเวลาแล้วจ้าเด็กๆได้เวลาออกจากเตา เดี๋ยวเราจะคีบเอาไปวางบนถาดนะคะ อันนี้คือใช้เวลารวมๆ40 นาที กลับด้านด้วยรวมกับด้านอะไรด้วย อันนี้ถ้าเราใช้เตาถ่านมันก็จะเป็นไหม้ๆใช่ไหมแต่บังเอิญว่าเราใช้เตาอบมันก็เลยไม่มีไหม้ๆ นี่ถ้าเราไม่ได้รองน้ำไว้เอ้ยรองตะแกรงไว้เอ้ยรองถาดไว้ใช่ไหมก็เห็น มันก็จะทำให้เตาของเราเลอะได้ ส่วนอันนี้ที่เรากลับด้านเมื่อกี้เรามาดูนี่ เนี่ยเดือดปุบปับปุบปับเดี๋ยวรอให้มันหมดเวลาก่อนเดี๋ยวเราจะมาตัดอันนี้ดูว่า เนื้อเป็นยังไงนะคะ ส่วนอันนี้เรามาดูหมูอันนี้กันดีกว่า อันนี้คือหมูที่ออกมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้ดู เดี๋ยวตัดให้ดูนะ เอาชิ้นเล็กๆแล้วกัน ให้ดูตรงเนื้อมัน นี่เห็นป่ะ มันก็สุกเรียบร้อยดีแล้วก็สีสันก็จะเป็นสีแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราตัดชิมหน่อยว่ามัน รสชาติเป็นยังไง นี่นะคะ เราตัดแล้วมันก็สุกทั้งสองด้านเรียบร้อยดี เดี๋ยวเราชิมว่ามันรสชาติเป็นยังไงนะ ใช้ได้ รสชาติกำลังดีถ้าได้จิ้มน้ำจิ้มจะสุดยอดมากโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูตอน หม้อทอดไร้น้ำมันเสร็จนะ เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกจากเตาไร้น้ำมันของเราหม้อทอดไร้น้ำมันป๊าบ นี่อันนี้จะดูเนื้อแฟบกว่าในเตาอบนะ มันจะมีความแอบเกรียมเล็กน้อย นี่ อันนี้หลบไปอันนี้ของเตาอบ เอาคีบไม่ขึ้น อันนี้ของไร้น้ำมันหม้อทอดไร้น้ำมัน โอเคเดี๋ยวเราจะมาหั่น ตัวที่ออกมาจากหม้อทอดกันนะคะ ชิ้นนี้ออกมาจากหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะเดี๋ยวเราจะตัดดู นี่ เนื้อของมันสุกเรียบร้อยดีนะคะ แล้วเราก็จะชิมรสชาติของมันด้วย อันนี้จะมีความเกรียมเกรียมกรอบๆด้วย อันนี้นะ เดี๋ยวจะชิม ร้อน โอ้ รสชาติเดียวกันเลย ใช้ได้โอเคสุกใช้เวลา 15 นาทีแรกกลับด้านแล้วก็อีก10 นาทีใช้ได้เลย ส่วน เตาอบ ใช้เวลา 15 นาทีแรกกลับด้าน 15 นาทีที่2แล้วก็อีก5 นาที อันนี้จะนานหน่อยเพราะว่าเราใช้ตะแกรงรอง แล้วก็ไม่มีขอบไม่ไหม้แต่ตัวที่หม้อทอดไร้น้ำมันมันจะมีขอบ ไม่ไหม้แบบนี้ แล้วแต่ใครสะดวกมีเตาหม้อทอดก็ใช้หม้อทอดรสชาติ หวานหวานเค็มๆใช้ได้โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้ม ไว้สำหรับจิ้มคอหมูย่างกันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่ว มีน้ำมะนาว มีน้ำปลา มีพริกป่น มีข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยใส่น้ำตาลนิดหน่อย เริ่มเราก็จะ ใส่มะนาวไปลูกนึงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาลงไป อันนี้ก็กะปริมาณตามชอบและก็จำนวนของหมูที่เราใช้จิ้มนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ตามใจเรา แล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่พริกป่น อันนี้เป็นการทำน้ำจิ้มแจ่วครั้งแรก <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไง เนี่ย เราก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ สัก2 ช้อนชา คนก่อน คนให้น้ำตาลที่เราใส่ไปละลายนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปสัก2 ช้อนชา คนให้เข้ากัน แล้วก็คนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวลงไปอีกสักครึ่งลูกนะคะเพื่อให้มันกบเค็มนิดนึง ไอเราเห็นน้ำมะนาวมันเยอะเราก็เลยนึกว่ามันจะไอ้นี่ แล้วก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะใส่ พริกเพิ่มกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เลยใครชอบพริกก็ใส่พริกเข้าไป แต่เดี๋ยวคนให้น้ำตาลกับน้ำมะนาวมันเข้ากันก่อนนะคะ ไป บังเอิญไปเปิดตู้เย็นเจอผักชีนะเดี๋ยวเราจะเอาผักชีโรยลงไปบนน้ำจิ้มแจ่วของเราแอว โรยให้หมดเลยนะจ๊ะ นี่ สวยงามเรียบร้อย น้ำจิ้มแจ่ววันนี้ดีจ้าน้ำจิ้มแจ่วครั้งแรกของเรา เราจะหั่นหมูกันนะคะ อันนี้คือใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน หั่นเป็นชิ้นยาวๆสวยๆ นี่ อันนี้คือคอหมูย่างเนื้อฉ่ำๆ อันนี้คือ ใช้หม้อทอด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นที่เป็น เตาอบ อันนี้คือชิ้นที่เป็นเตาอบนะคะ มันจะดูอ้วนๆกว่าแล้วก็จะเกรียมน้อยกว่านะคะ นี่ นี่ โอเค จะให้ดูสองแบบ นี่นะคะ ดูใกล้ๆ อันนี้คือ เตาอบ เนื้อก็จะเป็นสีชมพูแต่ว่าสุกแล้ว ส่วนอันนี้เป็นหม้อทอด เนื้อก็จะมีสีชมพูเหมือนกันแต่ว่าชมพูน้อยกว่าด้านนอกผิวมันจะดูเกรียมกว่า มีสองแบบให้ดูนะคะอันนี้คือ หม้อทอดไร้น้ำมันอันนี้ใช้เตาอบนะคะ เราไม่ได้ใช้เตาปิ้งเนาะ นี่คือคอหมูย่าง และน้ำจิ้มแจ่ว ตามนี้เลย